สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะ มาค่ะ มื้อนี้กินตำแตงเด้อจ้ะ มา มา มาเข้ามา ตำแตงได้ประมาณ 20 นาทีแล้วจ้ะ สั่วสิได้ลงกล้อง <laughs> ตำแตง ทอดกรอบท้องปลาแซลมอนค่ะพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้กินกับข้าว ฟ้าวกินซะก่อนดอก เดี๋ยวลูกข่อยสิมา รบกันกับเสียง <laughs> เดี๋ยวเปิดแฮงเด้อ มา มา ตำแตง อย่าเปิดแฮงเลยเด้อ มา เข้ามายาย มื้อนี้หิวข้าวมื้อนี้ อย่าเปิดแฮงเลยเด้อลูกหลา อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาดอก ไม่หันละ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ ท้องปลาแซลมอนเป็นตากินตากิน ทอดกรอบๆ โอ้ย ลูกก็เด้อ ขึ้นมา เข้ามา
กินลูกกิน เราเฮ็ดกันมากินกิน
กินกันน้องแซ่บ หน่อยๆก็เปิดอันเสียงดังๆ เสียงรถดัง พอแห้ง เสียงรถก็ดังดัง
บอกกันแล้วแหละว่า ใส่ขนม
เข้าใจถนนใหญ่ ดังอีหลี จักสิไปรีเฮ็ดอยู่แจใดดอกพี่น้อง จักสิลบลูก จักสิลบเสียงรถ <laughs> แฮงเว้าแฮงเฮ็ดใส่ <coughs> เสียงลงอีกแน่ เก่งมาก ท้องปลาแซลมอนเนี่ย เห็นเขาเจ้าขายในเฟซในไลน์อยู่ว่า เฮ็ดส้มท้องปลาแซลมอน บ่ได้สั่งมากิน
ผมก็มีตั้งแต่ มันโหดเลย
หืม
ไม่กล้ากินมันหลาย
เอามาทอดเอา
ท้องเจ็บมันหลายโพด
หัวถุงละ20 บาทว่ะ นี่เป็นตะกินอยู่วะ
เห็นว่าเจ้ากินอย่าง มันหนักเจ้ากินเสียงมันยาวๆที่จังหวะไปหมุนไป
ผู้มักก็แซ่บ
เป็นรสชาติแบบ
จืดๆ
ม่วนเอาม่วนเอาม่วนเอา
เอามาตำสนามปลาร้ามันก็แซ่บ เอา ไปพุ่นไปพุ่นอย่ามาใกล้ เสียงมันดังไปตรงนู้นลูก จะถอยหลังไปก่อน เก็บถอยหลังไปก่อนนะ โอเคนะ โอเคโอเค เก่งมาก จ้า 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 โอ้ยข่อยก็จะเป็นเฮ็ดคลิปทรมานคัก ก็เสียงมันเข้ามาด้วย เสียงมันเข้ามาในคลิปแม่ ไม่รู้แม่จะหลบเสียงอะไรมั่งอะเสียงโทรศัพท์หนูก็ไปแล้ว เสียงรถก็แล้ว ยังก่อนเฮ็ดใส่ แคบหมู มึงกินดอก สายยาง ไปกินมือไหม แซ่บ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหอมปากพ่อหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ กินคำนี้ก็สิโบกมือลาเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว กินพอหายอยาก